ก็ขอเจริญพรคณะวิทยากรเจ้าหน้าที่ อยู่บ้านเราก็สมาทานศีลให้ได้ทุกวัน สวดมนต์ปฏิบัติธรรม มากน้อยทำไม่ได้ทุกวัน ทำไมธรรมะบอกว่าทำไม่ได้ทุกวัน ก็ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวโยมลืมว่าตอนนี้ เรารักษาศีลอยู่ พอเราสมาทานบ่อยๆทุกวันมันจะจำได้ จำได้ก็คือสติมันเตือนตัวเราถูกป่ะเฮ้ยฉันรักษาศีลห้าอยู่นะ ตอนนี้ไม่ฆ่าสัตว์เนาะ จะพูดจะอะไรเราก็ระวังคำพูดขึ้นไม่ส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบคำเท็จอย่างเงี้ย ไปอยากได้ของเขาสติระลึกได้ว่าตอนนี้เรารักษาศีลอยู่ ไปเบียดเบียนเขาไปลักทรัพย์เขาขโมยเขาไม่ดี อย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีเราจะดื่มสุรายาเมาตั้งสติได้กินมันก็ไม่ดีเปลืองเงิน เมาขาดสติเดี๋ยวอุบัติเหตุมาอีก อันนี้ยกตัวอย่าง แต่ถ้าเราไม่สมาทานทุกวันลืมเปล่าลืมไหมโยมว่า ลืมไหมครับ ลืมหรือไม่ลืม ลืมส่วนมากจะลืม ลืมเพราะว่าสติมันไม่เตือน สติแปลว่าระลึกได้ ไอ้ตัวระลึกได้มันไม่มา อาตมาถึงบอกโยมสมาทานบ่อยๆวันละครั้งหรือวันละสองรอบก็ได้ พอสมาทานบ่อยๆบ่อยๆเตือนเรา พอเราจะทำเฮ้ยไม่ดีนี่มันมีตัวเตือน แต่ถ้าโยม รักษาได้อยู่ตัวแล้ว รักษาสัจจะสัจจะจริงใจ เราตั้งมั่นอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตคือตั้งใจมาก นะว่าเรารักษาศีลห้านะ นี่พอเตือนตัวเองบ่อยๆคราวนี้ระลึกได้รู้ตัวสติพร้อม นะ พอได้ที่โยมรักษาแล้วโยมไม่จำเป็นต้องสมาทานทุกวันแล้วก็ได้ นะถามว่าจำเป็นต้องกับพระไหม มาสมาทานกับพระไหมไม่จำเป็นใครรักษา ใครเป็นผู้รักษาอ้าวตัวเราเองรักษาโยมก็ว่าเองเลย นะสัจจะจริงใจ นะเราพร้อมที่เราจะรักษาแล้วเราตั้งมั่นในอธิษฐานจิตนี่มัน นะมีอานิสงส์ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์เหมือนกันทำไมถึงบอกทำได้ให้ได้ทุกวัน ไม่ต้องเยอะก็ได้เอาแบบหลวงพ่อเราหลวงพ่อจรัญ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่นะพาหุงมหากา ไอติปิโสเท่ายุบวกหนึ่งก็ได้ มีเวลาก็108จบ นะ สวด นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าไง สะเดาะเคราะห์ต่ออายุเอง ตัวเราเองไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหน นะไม่ต้องไปเสียตังค์เนี่ยขยันสวดมนต์หน่อย นะเจียดเวลาสักนิด นะสวดมนต์ภาวนา สวดเสร็จนั่งสมาธิสักหน่อยถ้าไม่มีเวลา นะแล้วก็แผ่เมตตา ทำทุกวันทุกวันนะอุทิศกุศล อันนี้สำคัญมาก โยมทำไม่ได้ทุกวัน ฝากไว้ ฝืนใจก่อน แรกๆต้องฝืนใจไหม ฝืนไหม ฝืน แล้วตอนนี้ก็ยังต้องฝืนไหม ฝืนครับ ทำเป็นอะไรทำเป็นนิดแล้ว อยู่ตัวแล้ว ไม่ทำไม่ได้รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างโอ้นี่ใช้ได้แล้ว นะพึ่งตัวเองดูแลตัวเองได้ ทำให้เลยฝืนนะทำจนไม่ฝืนแล้ว แต่โยมทีแรกๆก็ฝืนเยอะ ฝืนเยอะแล้วก็ถ้าทำโยมพยายามทำไปเรื่อยๆจะเริ่มฝืนน้อยแล้ว เพราะอะไรทำไมต้องฝืน เพราะว่า มันไม่ตามใจกิเลสไง เราพยายามไม่ตามใจกิเลสตัวเราเลยต้องฝืนใจจริงป่ะ โอ้ขี้เกียจจังเลยนี่ขี้เกียจ นะเป็นไง มันก็บอกอากาศหนาวๆเดี๋ยวขอนอนก่อนสักนะ2 ชั่วโมงนะเดี๋ยวตื่นขึ้นมากรรมฐานค่อยกรรมฐานเนี่ยถูกไหม ดูแลสุขภาพด้วย นะยาเยอะอะไร ขาด ยารักษาโรคอะนะป่วยเจ็บไข้ไม่สบายก็แจ้ง แจ้งพระก็ได้แจ้งพระวิทยากรเจ้าหน้าที่ก็ได้เดี๋ยวหาให้ นะครับมาเราก็ต้องดูแลตัวเอง เป็นหลัก ดูแลสุขภาพกายก็ต้องดูแลสุขภาพใจด้วย อันนี้สำคัญมากๆอาตมาฝากบอกไปเลยพยายามทำยังไงให้เรามีกำลังใจมาฝึกฝึกให้กำลังใจตัวเอง นะให้ได้ กำลังใจสำคัญที่สุด นะ แต่ใจตั้งมั่น ใจดี บางทีสุขภาพไม่ดี เป็นไงใจเฉยๆก็ดูแลกันไปรักษากันไปสวดมนต์ภาวนา กายป่วยใจไม่ป่วยคราวนี้หายป่วยง่ายเพราะใจไม่ป่วยไง บางทีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ขยายต่อ นะหายได้ง่ายปฏิบัติเจริญสติสมาธินี่หายได้ หายได้ง่ายเลยโรคภัยไข้เจ็บ นะ เพราะอะไร นะเพราะว่าไอ้สมาธิเราเนี่ย มันจะทำให้จิตมันสงบ นะพอจิตสงบร่างกายก็หลั่งสารที่เป็นกุศล ร่างกายหลั่งสารที่เป็น เขาเรียกว่า ฮอร์โมน หลั่งสารที่ดีออกมา แล้วแต่เลยหลายตัวมากทางวิทยาศาสตร์ อันนี้เขาก็วิเคราะห์พิสูจน์มาแล้วเนาะทำวิจัยแล้ว ถ้าทำให้จิตมันสงบได้ร่างกายผ่อนคลาย ความเครียดสะสม ปวดหัวไมเกรน ความดัน เนี่ย เห็นง่ายๆเห็นไม่ยากถ้าโยมได้ลงมือปฏิบัติดูกายดูใจเนี่ยมาเจริญสติเอาสติเข้าไปรู้เท่าทัน นะรู้เท่าทัน จิตเรา ทำไมอาการ ความเครียดลดลงได้เนี่ย อาการที่เมื่อกี้บอก บางคนก็เป็นภาวะยังไม่เป็นโรค ซึมเศร้า เข้าข่าย อย่างเงี้ย อะไรเพราะว่าเขาจมต่อ อารมณ์ตัวเองถูกไหม จมต่ออารมณ์ตัวเองความคิดตัวเอง ย้ำแล้วย้ำอีกสุดท้ายโทษตัวเองแล้วก็ไม่เอาสังคมถูกไหมสร้างโลกส่วนตัวของตัวเองขึ้น เนี่ยอย่างนี้เพราะเขาอะไรเขาไม่เห็น ว่าตัวเอง อยู่ใน โลกส่วนตัวจมอยู่กับความคิด อะไรมาคิดเรื่องนั้นเรื่องเดิมๆซ้ำย้ำย้ำเดิมๆแต่เขาขาดอะไรที่จะเข้าไประลึกรู้สติ เฮ้ยตอนนี้ฉัน คิดเรื่องนี้อยู่นะ ตอนนี้ฉันกังวลเรื่องนี้อยู่นะแต่เราไม่เห็นบุคคลที่เป็นนะไม่เห็น แต่ถ้าโยมปฏิบัติวิธีการแก้ไม่ยาก นะแล้วเลิกได้รู้ปั๊บนะตอนนี้คิดฟุ้งอยู่คิดอยู่เรื่องนี้ตั้งจิตลิ้นปี่เลยวิธีแก้ กำหนดอย่าไปปล่อยใจ คิดน้ออย่างนี้ก็ได้คิดน้อ อารมณ์มันปรุงแต่งและเสียใจกังวล นะเศร้าใจ อย่างนี้เป็นต้นกำหนดเลย นะเศร้าใจน้อเสียใจน้อ โกรธก็โกรธน้อ ถ้าโยมรู้เท่าทันและกำหนดอารมณ์อารมณ์นี้ตั้งจิตเป็นปีถ้าการทางกายกำหนดตามความเป็นจริงตรงที่เกิด นะเช่นปวดหัวเข่ากับปวดนอ อาการปวดตรงหัวเข่าเป็นไงกำหนดไป อารมณ์เกิดทางใจตั้งจิตลิ้นปี่ คิดฟุ้งเบื่อเซ็งชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจทุกอารมณ์นะดีก็ต้องกำหนดนะ ไม่ใช่เอาแต่ไม่ดีอย่างเดียว ทำไมดีต้องกำหนด ทำไม เพื่อให้อะไรเพื่อให้ไม่หลง เข้าใจไหม ไม่หลงกับความสุข นั่งจิตสงบเป็นสมาธิก็ต้องกำหนดสงบนอ บางคนบอกต้องกำหนดด้วยแล้วค่ะกลัวมันหาย ก <laughs> ลัวความสงบมันหายกว่าจะสงบที2 วันบางคนอย่างนี้ นะกำหนดสงบนอสงบนออ้าวสงบหายอีกปวดอีกแล้วนะบอกไม่อยากกำหนดเจ้าค่ะก็กำหนดไป นะ มันอยู่กับเรา ตามกำลังของสมาธิเท่านั้นแหละ ทุกอย่างมันก็อนิจจังไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับลง นะอย่าไปติด นะถ้าโยมไม่ติดโยมจะถ้าทำข้อสอบก็ข้อสอบผ่านเลื่อนชั้น นี่มันละเอียดขึ้นนะสำหรับนักปฏิบัติธรรมถ้าเจออารมณ์พวกนี้ต้องกำหนด เพราะมันเป็นอย่างนี้ คราวนี้ไม่อยากไปไหนเลยอยากอยู่อารมณ์นี้พอออกจากกรรมฐานสมาธิหายกำลังสติลดนั่งใหม่ อยากจะเอาสงบ นะอยากได้อารมณ์อย่างนี้ พอใจมันอยากมันโลภ สงบไหม ไม่แล้วคราวนี้โอ้โหมันไม่สงบสักทีวะนะทำไมมันไม่เห็นสุขแบบเมื่อกี้เลยเอาละเครียดเลยนะ พอเราเลิกได้รู้ตัวโอ้อยากสงบเนาะอยากสุขเนาะนี่กำหนดต้นจิตอย่าลืม ฮะพอสติ ได้ที่สมาธิได้ที่ไอ้ความอยากมันหายเผลอๆจิตสงบเฉยเลย มันเป็นอย่างนี้ใจไม่อยากแล้วบางทีสงบสงบเลย อันนี้ก็ฝากนะสำหรับนักปฏิบัติ ช่วยอะไรได้อีกนี่กำหนดพอกำหนดสติระลึกได้รู้ตัว นะสัมปชัญญะเกิด นะจิตตั้งมั่นสมาธิเกิดจากการกำหนดปัจจุบันนี่แหละเช่นอะไรเศร้าเนาะ เสียใจเนาะหรือคิดเรื่องไหนก็เราคิดเนาะแต่กำหนดไปเรื่อยๆนะ แต่โยมกำหนดได้ปัจจุบันแต่ละครั้งกำลังสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นมีกำลังขึ้น คิดเนาะทีอย่างเงี้ยคิดเนาะก็เพิ่มขึ้น สติสัมปชัญญะสมาธิปัญญามีกำลัง นะพอมีกำลังเข้าไปรู้เท่าทันอารมณ์ นะอารมณ์ต่างๆแทนที่มันจะปรุงแต่งมันก็ไม่ปรุงแต่งแล้วมันก็ค่อยๆลดลง นะหมดกำลังอารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธเศร้าเสียใจความคิดเรื่องต่างๆมันก็ค่อยหมดกำลัง ไฟโทสะนะหายเลยความอยากความเศร้าความเสียใจ นะโมหะก็หายดับหมด พอโกรธหายความอยากหายโมหะหายความโลภหาย ทุกข์ดับ อะไรเกิด จิตผ่องใสไงอะไรนะโยมโอ้ที่เขาบอกว่าปฏิบัติได้บุญเยอะตรงนี้ มาทำทุกข์ของตัวเองให้ดับลงทุกข์ณปัจจุบันนะ แค่ในอดีตได้ไหมทุกข์ในอดีตไม่ได้ที่โยมคิดในเรื่องอดีตน่ะมันทุกข์ตอนไหน ทุกข์ปัจจุบันหรือทุกข์อดีตตอบ แต่โยมคิดเรื่องอะไร คิดเรื่องใน อดีตแต่โยมทุกข์ ตอนนี้ทุกข์ตอนนี้ไม่ได้ทุกข์อดีตนะทุกข์ปัจจุบันโยมต้องแก้ที่ ปัจจุบันเนาะนี่โยมเลยเข้าใจ กรรมคือการกระทำตอนนี้ปัจจุบันทุกข์แต่ถ้าโยมมีสติยิ่งรู้เร็วรู้ไวโยมสามารถแก้ นะกรรมปัจจุบันเปลี่ยนปรับ รู้เท่าทัน นะตอนนี้ทุกข์ทุกเนาะทุกเนาะกำหนด มันก็เข้าไปตัด นะรู้เท่าทันไอ้อารมณ์ที่มันไม่ดีมันก็หมดกำลังลง เหมือนน้ำดับไฟที่มันจะตามมาบอก โยมก็เห็นความจริงด้วยปัญญาเกิดอีก นะความรู้เกิดอะไรเห็นไตรลักษณ์ไง อ๋อทุกข์เป็นอย่างนี้ไอ้ทุกข์เพราะความห่วงกังวลใจเป็นอย่างนี้ อ๋อมันเกิดขึ้นโอ้ตอนนี้มันเริ่มลดแล้วมันลงแล้วมันเปลี่ยนแปลง ถูกป่ะมันไม่คงที่ สุดท้ายน้ำมากกว่าไฟไฟดับ ทุกข์ดับโอ้ทุกข์มันดับเป็นอย่างนี้อนัตตาแล้วไม่มีมันไม่อยู่กับเรามันไปแล้ว แล้วจิตผ่องใสให้โยมเห็นไตรลักษณ์มีปัญญาเกิดขึ้นตรงนี้ ปัจจุบันเปลี่ยนไหม ตอนเมื่อกี้ทุกข์ตอนนี้ไม่ทุกข์แล้ว เปลี่ยน ให้แก้โยมแก้ปัจจุบันเรื่อยๆถ้าปัจจุบันไม่ทุกข์ อดีตทุกข์ไหมตอนนี้ไม่ทุกข์ อดีตมีไหม อนาคตมีไหม ทุกข์ไหมอนาคตถ้าตอนนี้ไม่ทุกข์อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็อนาคตมันไม่ได้เราไม่ได้อยู่กับอนาคตนี่จิตอะอยู่กับอดีตไหม อยู่กับปัจจุบันนะขณะนี้แล้วจิตไม่ทุกข์เข้าใจยัง ก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดทุกขณะ นะ แรกๆโยมรู้ตัวตอนไหนว่าโยมคิด ไปกี่เรื่องแล้วเพิ่งรู้ ดูหนังฉายไปกี่เรื่องแล้วเพิ่งจะรู้ตัว ฮะจิตคิดปรุงแต่งหนังฉายไปหลายเรื่องแล้ว รู้ตอนไหน บางทีนาฬิกาดังปึ้งโอสติมาโอ้ฉันนั่งคิดไป5เรื่องแล้วเนี่ย นะถูกป่ะหนังจบเรื่องนี้ต่อเรื่องนั้นบางทีก็ยำกันด้วยหนังนะยำเรื่องนี้ตายำเรื่องนู้นไปเรื่องนู้นผสมกันอีก ถูกป่ะความคิดโยมอ่ะ นะมันปรุงแต่งไม่รู้เท่าทัน ถ้าโยมคิดว่าโยมมีทุกข์จากความคิดไหม ที่โยมนั่งคิดปรุงแต่งไปเลยทุกข์ไหม ทุกข์ คิดถึงลูกคิดถึงแฟนคิดถึงงานคิดถึงเรื่องต่างๆแต่เรารู้ตัวไหม นะขณะที่คิดฟุ้งไปเรื่อยอยู่ไม่รู้ เพราะขาดสติแต่ถ้าโยมปฏิบัติเนี่ยพยายามกำหนดแล้วลึกได้ปุ๊บรู้ปั๊บกำหนดเลยคิดหนอคิดหนอ เดี๋ยวโยมจะรู้เร็วแล้วพอเรารู้เท่าทัน ทุกที่โยมแบกไว้เป็นร้อยเป็นพันก้อน มันเราเหมือนเราเห็นเราก็โยนทิ้งเห็นเราก็โยนทิ้ง ของใหม่มาเราเห็นเราก็ไม่รับเนี่ย รับมาเราก็รีบโยนของเก่าที่แบกไว้เป็นไงก็สติเอาเห็นแล้วเฮ้ยตรงนี้มันหลบอยู่ตรงนี้ตรงนั้นมันหลบตรงนั้นไฟมันสว่างแล้วไง ทีแรกมันมืดหมดไม่เห็น ตอนนี้ไฟสว่างแล้วสติดีแล้วสมาธิดีแล้วมันชาร์จไฟไฟสว่างเห็นหมดเลย นะกิเลสมันอยู่ตรงไหนมันหลบตรงไหนเห็นก็จัดการมันได้ของเก่าก็เอาออกของใหม่มาก็ไม่รับ นะรับมาก็รีบเคลียร์สุดท้ายเบาไหม แบกหินเป็นร้อยก้อนก็ทิ้งหมดเลยเบาถือไว้ก็ทุกข์ถูกไหม เราเห็นเรารู้ก็โยนทิ้งไว้ นะปล่อยไปมันก็เบา พอปล่อยไปเบาเป็นไงใจเบากายเบาไหม กายก็เบาความเครียดก็ลดไง อะไรอย่างเป็นเหตุเป็นผล นะความดันก็ลดไมเกรนก็ลด นะไอ้ที่ว่าเป็นอะไรซึมเศร้าอ้าวมันไม่จมกับความคิดอ่ะมันเคลียร์เคลียร์เคลียร์มีสติซึมเศร้าก็หาย ถูกไหม นั่นมีอานิสงส์มากๆนะแค่ได้ปัจจุบัน นะลองทำต้องทำต้องลงมือทำทำให้ติดต่อต่อเนื่อง นะมีอานิสงส์มากๆนะแล้วเราทำเนี่ยทำติดต่อต่อเนื่องเวลาถึงเวลาแผ่เมตตาที่บุญ นะก็ให้ทั้ง มีชีวิตอยู่ก็ได้ นะให้ได้นะเสียชีวิตก็ให้ได้บางคนบอกว่ามีชีวิตอยู่ให้ได้ไหมให้ได้หมดเลย นะ ก็เรียกว่ากำลังจิตไง มัน โยมได้จากตรงไหนเห็น ทางตาเห็นหนอได้ยินเสียงคำพูดธรรมะ แต่เป็นเสียงธรรมะเสียงดีเหมือนเราฟังธรรมะเนี่ยมันลงใจโยมก็อาจจะรู้สึกสุขบ้างสงบบ้างอิ่มเอิบเบิกบานใจบางนี่ได้รับอย่างก็เนี่ยครับกระแสมันลงใจไง แต่ถ้าโยมเห็นคนก็ทะเลาะกันด่ากันหรือเห็นข่าวเนี่ยยิงกันตายโยมรู้สึกเสียใจไหมรู้สึกใจหดหู่ไหม เศร้าไหม รับยัง รับยัง รับยังตอนนั้นโยมจิตเป็นทุกข์ไหม รับแล้วถึงบอกอย่าไปเสพข่าวมากถ้ากำหนดไม่ทันนะเนี่ยถ้ากำหนดเป็นก็เห็นหนอ เราฟังข่าวกำหนดตั้งสติโดยเสียงหนอเสียงหนอ เวลาได้ยินมันจะได้ปรุงน้อยหน่อยลงใจมันจะได้ไม่ค่อยทุกข์ดีก็กำหนดไม่ดีก็กำหนดเนี่ยต้องใช้เอาไปใช้ทางโลกเป็นอ่ะ วิชาพุทธเจ้าเนี่ยเจริญพระกรรมฐานเจริญสติ ได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกข์มันจะได้กินน้อย กลับบ้านไปเอาแฟนบ่นเจ้านายว่าก็เสียงหนอกำหนด ทำไมเจ้านายว่าโอ้เป็นห่วง นะทำงานผิดพลาดไม่เป็นไรแก้ไข เราจะได้ไม่โกรธเลยไง ถูกไหมอันนี้สำคัญตั้งทันหรือเปล่า ถามว่าเขาด่าเราเรารู้ตัวตอนไหน ว่าเราโกรธ รู้ตอนไหน รู้ตอนได้ยินเสียง รู้ตอนไหนหรือตอนด่าไปแล้ว อยู่ข้างนอก โยมรู้ตัวตอนไหนว่าเราโกรธโมโห ด่าเขาแล้ว ยิงเขาตายแล้วในข่าวเยอะแยะยิงเขาตายแล้วอ้าวสติเพิ่งมาตายแล้วเหรอนี่เพิ่งมารู้ตัวโกรธโมโหบันดาลโทสะขาดสติ นี่ข้างนอก นะก็มีทุกรูปแบบแต่ถ้าโยมมาฝึกเนี่ย จากไปทำร้ายร่างกาย ก็ลดลง จะด่าเขาก็ลดลง นะ คราวนี้อยู่ที่ใจเราว่าโยมรู้ตัวเร็วไม่เร็วหรือ ถ้าโยมกำลังสติอินทรีย์พละดีๆนี่กำหนดตั้งแต่อายตนะเลยสิ่งที่มากระทบ เห็นเนาะเนี่ย กำหนดทันไม่เห็นหนอสิ่งที่เราเห็น ถ้ากำหนดทันตั้งแต่อายตนะนี่ไม่ปรุงแต่งจิตไม่ปรุง ทุกข์ไหมไม่ทุกข์แต่ถ้าโยมทำอย่างนี้ได้ตลอดครับ จิตพระอรหันต์แล้ว นะมีสติรู้เท่าทันแต่ ที่อาตมาพูดตรงนี้ทุกคนไปได้ถึง จุดนั้นนะ ก็ทำเนี้ยปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะมันจะไปได้ถึงจุดนั้นรู้เท่าทันเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกำลังอินทรีย์พละมีกำลังมาก นะรู้เท่าทันตลอดสิ่งที่มากระทบ นะจิตมันก็ไม่ปรุงอ่ะ เห็นสักแต่ว่าเห็น เสียงได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเสียง จิตมันไม่ปรุงใจก็ไม่เป็นทุกข์อันนั้นก็ หมดทุกข์แล้วหมดกิเลสแล้วนะเป็น ผลต่อไป มาแล้วขอให้ตั้งใจ ตั้งใจทำตั้งใจจริง นะสุดท้ายเนี่ยอาตมาขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม บุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขออำนวยพรให้ นักวิทยากรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติธรรม จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่ในการงาน การเรียนการศึกษาการดำเนินชีวิตและการประพฤติการปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จอนุโมทนา